ดโปรโมชั่นสุดคุ้ม คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เมื่อซื้อกรอบแว่นตาทุกรุ่นในร้านของเราวันนี้ แถมฟรี เครื่องล้างแว่น อัตโนมัติ มาแกะกล่องกันเลย แกะกล่องออกมาก็จะเจอเครื่องล้างแว่นสุดสวยพกพาสะดวก ชอบกันไหมล่ะทุกๆคน เปิดออกมานะคะ ก็จะเจอสายชาร์จ รุ่นนี้ไม่ต้องใส่ถ่านให้ยุ่งยาก แค่ชาร์จไฟก็ใช้งานได้แล้ว นอกจากล้างแว่นตาได้แล้ว ยังสามารถล้างคอนแทคเลนส์ได้ด้วยอีกนะทุกคน มาดูวิธีการใช้งานเครื่องล้างแว่นตัวนี้กันเลย ก่อนอื่นใส่น้ำลงไป ให้พอดีไม่ล้นนะคะ หลังจากนั้นใส่น้ำยาล้างจานซันไลต์ หนึ่งถึงสอง หยดพอนะ ตอนนี้เราก็นำแว่นสุดโปรดที่เราใส่มาทั้งวันก็จะมีคราบเหงื่อ คราบไคล คราบความร้อนติดอยู่บนแว่นของเรา หลังจากนั้นใส่ลงไปเลยค่ะ ปุ่มเปิดปิดเป็นปุ่มเดียวกันนะคะ สะดวกไม่ยุ่งยาก นอกจากล้างแว่นได้แล้วยังล้าง accessory ได้ด้วย โอ้โหปังสุดๆ หลังจากล้างแว่นสุดตัวโปรดสุดสดิ่งของคุณแล้ว ก็ล้างด้วยน้ำเปล่า เช็ดด้วยทิชชู่นิ่มๆ ตามด้วยผ้าที่ทางร้านให้ไป แค่นี้แว่นก็ใสปิ๊งแล้วค่ะ